ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายทายทักกันด้วยไพ่ยิปซีเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอดูดวงเสี่ยงทายนี้ผมจะทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครมาบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าใจอ่อน อย่าโอนไว อย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ เอาล่ะมาเข้าเรื่องการดูดวงกันวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อสบายๆนะครับเป็นการเสี่ยงทายนะเสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือเราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราจะมาเสี่ยงทายให้ไพ่เล่าเรื่องสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้น พยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดและมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับนะส่วนจะเกิดขึ้นตรงเป๊ะเลยไหมมันขึ้นอยู่กับกรรมส่วนตัวของแต่ละท่านแต่ละบุคคลด้วย บ่อยครั้งที่คำทำนายออกมาดีมากแต่ว่าได้รับผลไม่เท่ากันเพราะแต่ละท่านมีกรรมส่วนตัวแตกต่างกันออกไปนะครับทำความเข้าใจนะอย่างน้อยที่สุดรับชมไว้เป็นแนวทางชีวิตนะดวงชะตาไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตดูดวงแบบไม่งมงายรับฟังรับชมไว้เป็นแนวทางเป็นกำลังใจก็ยังดีฟังเพลินๆก็ยังได้นะครับ โอเคมาเข้าเรื่องกันวันนี้เราก็จะมาทำนายไพ่กันเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่า เขารักคุณสุดหัวใจ เขาคือใครทำไมถึงรักคุณสุดหัวใจเกี่ยวข้องอะไรกันมาดูกันนะครับหัวข้อความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านการเสี่ยงทายนี้ดูได้ทุกราศีทุกท่านเลยนะไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่ต้องใช้ข้อมูลส่วนตัว เป็นการเสี่ยงทายคล้ายๆเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละ แต่อันนี้เราดูในรูปแบบไพ่ทาโร่ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands คิดอ่านการใดหวังสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังดังตั้งใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเอาตรงๆตามหน้าไพ่ความเป็นไม้เท้าการงานเด่นมาก่อนเลย การงานเด่นมากสิ่งใหม่ๆในชีวิตโปรเจกต์ใหม่ๆหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆที่จะนำพาไปสู่ความก้าวหน้าความมั่นคงในอนาคตนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองหนึ่งไม้เท้าในด้านความสัมพันธ์หมายถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงลงหลักปักฐานหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ใหม่ที่ดูมีอนาคตสดใสก็ได้เช่นกันประมาณนี้และธาตุไฟก็เด่นเรื่องธาตุดินน้ำลมไฟไม่ต้องไปซีเรียสล็อกสเปคนะครับนะดูได้ทุกธาตุทุกราศี random แบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีแต่ถ้ามีธาตุใดเด่นขึ้นมาผมจะบอกให้จะกล่าวไว้ให้อย่างนี้นะครับนะธาตุไฟเด่น ตัวคุณหรือตัวเขา มาดูกันนะครับ แล้วก็ เขารักคุณสุดหัวใจ ไม่ธรรมดา เขาคือใคร โอ้สี่ดาบแอบรักแอบชอบหรือเปล่าเนี่ย คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่รู้จักกับคุณอยู่แล้วนะเคยเจอกันบ้างอะไรเรียกว่ามีตัวตนจริงๆเจอกันบ้างแล้วไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ทักมาลอยๆทักมาจีบอย่างนั้นอย่าไปคุยนะครับระวังโดนหลอกนะใครทักลอยๆมาจีบไม่เคยเจอตัวตนกันระวังโดนหลอกนะครับสมัยนี้แม้แต่วิดีโอคอลก็เชื่อถือไม่ได้นะต้องเจอตัวตนกันจริงๆเท่านั้นคุณกับเขาเคยเจอกันแล้ว แต่ยังไม่สนิทกันมีโอกาสเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือคนที่เคยร่วมงานกันเกี่ยวข้องกันใดๆก็แล้วแต่รู้จักเคยเห็นหน้าเคยเจอแต่ไม่สนิทคนคนนี้ปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็นและเก็บเอาคุณไปฝันเก็บเอาคุณไปคิดเขาถูกชะตาคุณมาก แอบรักแอบชอบแน่นอนคนนี้ รักคุณสุดหัวใจ รักแรกพบก็เป็นไปได้ด้วยแล้วยังไงต่อไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างหรือคุณเป็นยังไงบ้างสถานการณ์แต่ละฝั่ง โอ้โห เอ็นดูกราบไพ่สองถ้วย แม้จะเป็นคนไม่คุ้นเคยกัน เป็นคนที่ยังไม่สนิทกันแต่ได้ไพ่เนื้อคู่เอ้ยยังไงยังไง หรือว่าจะเป็นเนื้อคู่ที่กำลังจะเข้ามาหรือเข้ามาแล้วแต่ยังไม่รู้ตัวซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างทำงานต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตกันไปยังไม่ได้สนิทสนมอะไรกันแต่มีดวงเป็นเนื้อคู่หรือเปล่าทำนายแบบนี้ก็ได้อย่างที่หนึ่งนะครับนะอย่างที่หนึ่งคือคนคนนี้มีโอกาสจะเป็นเนื้อคู่ของคุณมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักได้ในอนาคตนะจะช้าจะเร็วแล้วแต่กรรมของแต่ละท่านนะครับกรรมคือการกระทำนะไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีกรรมดีก็คือกรรมดีกรรมไม่ดีก็คือกรรมไม่ดีกรรมเป็นคำกลางๆนะครับแปลว่าการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งองค์ประกอบส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งของชีวิตดวงดีแล้วไม่ใช่อยู่เฉยๆชีวิตจะดีดวงดีแล้วต้องไปปฏิบัติดีด้วยนั่นคือกรรมดีเพราะฉะนั้นถ้าดวงเนื้อคู่มาขนาดนี้แปลว่าให้คุณใช้ชีวิตไปตามปกติได้เลยทำคุณงามความดีเยอะๆทำบุญทำกุศลเยอะๆตามความเชื่อมีโอกาสเจอคู่เร็วขึ้นกรณีคุณคนโสดคุณมีโอกาสเจอคู่นะครับสองถ้วยเนี่ยแต่ถ้าคุณที่มีคู่อยู่แล้วแปลว่าคนที่คุณคบหาอยู่คุณเลือกถูกคนแล้วคบกันไปยาวๆได้เลยส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็ทำนายว่าครอบครัวสุขสันต์มีความสุขความเจริญยาวๆไปเลยสบายใจได้โอ้โหหรือแม้แต่นะแม้แต่แถมให้เสน่ห์เมตตามหานิยมก็ได้ไม่ว่าคุณจะฐานะใดอยู่จะโสดจะมีคู่หรือยังไงก็แล้วแต่คุณจะมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้คนเป็นอย่างมากใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงานในการใช้ชีวิตประจำวันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอารมณ์ดีอารมณ์รวยดึงดูดสิ่งดีๆมาแล้วแต่คนโสดมีได้คู่แน่ๆ แต่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะย้ำนะแม้คำทำนายจะดีแต่ผลที่ได้ต่างกันออกไปตามกรรมของแต่ละท่านตามวาสนาแต่ละท่านนะครับแล้วก็ โอ้โห ทำงานหนักจริงๆ งานหนักเงินดี 8 เหรียญตามหน้าไพ่เลยทำนายตรงๆ ตามหน้าไพ่ตามตำราสากลว่าไว้ 8 เหรียญ Eight of Pentacles ออกมา คนกำลังทำงานอยู่ คนคนนี้ทำงานอยู่ ขยันขันแข็งทำงานไม่หยุดก้มหน้าก้มตาทำงาน แล้วเงินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินที่งอกเงยขึ้นเรื่อยๆ 8 เหรียญเป็นไพ่ที่เข้าข่ายไพ่เศรษฐีนะ 8 เหรียญ9 เหรียญ10 เหรียญนี่เข้าข่ายเศรษฐี 8 เหรียญนี่คือเศรษฐีเริ่มต้นเศรษฐีมือใหม่ แม้เราจะดูดวงในหัวข้อเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ไพ่ดีๆอาจจะออกมาได้ทุกเมื่อ ผมถึงย้ำเสมอว่าอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้าม เพราะบางทีไพ่ดีๆเรื่องอื่นการงานการเงินชีวิตส่วนตัวอาจจะออกมาได้ด้วยทุกเมื่อนะครับ ไม่เฉพาะเรื่องความรัก 8 เหรียญนี่บ่งบอกชัดเจนสอดคล้องกับใบแรก 1 ไม้เท้าโปรเจกต์ใหญ่อาจจะอยู่ในมือคุณแล้วตอนนี้ หรือกำลังจะได้รับมอบหมายให้ทำงานใหญ่ได้รับมอบหมายสิ่งสำคัญเร็วๆนี้ บางท่านได้รับแล้ว การงานกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าขาขึ้นเป็นอย่างดี และสิ่งที่คุณทำมาถูกทาง เหนื่อยแล้วคุ้มเหนื่อยแล้วรวยนะครับ คนเราจะนั่งเฉยๆแล้วอธิษฐานขอให้รวยเลยไม่อยากทำอะไรเลย อันนั้นก็ออกจะเกินจริงไปสักหน่อยนะครับนะการเสี่ยงโชคมันมีอยู่จริง แต่ก็เป็นหนึ่งในล้าน ความขยันขันแข็งจับต้องได้มากกว่าดูดวงไม่งมงายทุกอย่างมีเหตุมีผล ยิ่งขยันยิ่งรวยเอาไหมล่ะ ตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับ คุณมาถูกทางแล้ว สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้อาชีพของคุณการงานใดๆของคุณตอนนี้จะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย 8 เหรียญยิ่งทำงานยิ่งได้เงินเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามภาพเลยนะ ประมาณนี้ และถ้าทำนาย 8 เหรียญในเรื่องความสัมพันธ์ หมายความว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสก้าวหน้างอกงามตามลำดับนี่ประมาณนี้อ๋อแล้วธาตุดินก็เด่นไพ่เหรียญความหนักแน่นมั่นคง การเติบโตอย่างมั่นคงได้ด้วยนี่ ไพ่แต่ละใบมีความหมายหลากหลาย ถึงบอกว่าให้ดูให้ตลอด <laughs> อย่ากดข้ามเชียว เดี๋ยวพลาดของดีนะไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วก็ จะเป็นยังไงต่อไปเขารักคุณสุดหัวใจ เขาจะ action ใดๆไหมหรือคุณต้อง action ใดๆหรือไม่ ไม่ต้อง action อะไร เด็กถือเหรียญทำงานทำเงินต่อไป ตั้งใจทำงานทำเงินต่อไปนะครับทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง รักตัวเองมากๆ เห็นคุณค่าของตัวเอง ใช้ชีวิตส่วนตัวให้มีความสุข ยิ่งรักตัวเอง ยิ่งมีความสุขคุณยิ่งดูดีมีเสน่ห์ยิ่งขึ้น คนจะยิ่งเห็นค่าของคุณ เขาจะยิ่งรักคุณมากขึ้นไปอีก ยิ่งคุณรักตัวเอง เขาจะยิ่งรักคุณมากขึ้นไปอีก คุณไม่ต้องไปวิ่งตามใครทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ว่าใครจะมาตามคุณก็แล้วแต่พิจารณาเลือกเอาได้ตามความชอบใจเลยนะครับ คนเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองตามความเหมาะสมของเหตุการณ์สถานการณ์ตอนนั้น ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีของคุณในการสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานทำโปรเจกต์ใหญ่ทำงานสำคัญ อย่าเพิ่งไปโฟกัสความรักมากมายนัก มีคนรักย่อมดีนะครับนะให้เขามารักเราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ แล้วก็ค่อยๆดูกันไป แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ใดๆต่อไปมาดูกันสิ เขาจะ action ใดๆ เขาจะเข้าหาคุณไหมนะ เขาจะ action ใดๆ เขาจะเข้าหาคุณไหม มาช้าแต่มานะ6ดาบล่องเรือมาแล้วข้ามน้ำข้ามทะเลมีโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลทางไกลไม่จำเป็นต้องเป็นต่างประเทศหรือต่างชาตินะเป็นคนประเทศเดียวกันคนชาติเดียวกันที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้หรือคนบ้านเราเนี่ยแหละที่ไปทำงานต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศแบบนี้ก็ได้เช่นกันไม่อยากให้ไปโฟกัสต่างชาติมากมายเพราะโอกาสที่เอาตรงๆนะครับคนต่างชาติจะมาเจอคุณต้องเป็นบุพเพสันนิวาสจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้การหลอกลวงกันก็เยอะขอให้ระมัดระวังนะคนที่อยากได้คู่ต่างชาติระวังด้วยนะครับดูดีๆนะต้องเจอตัวจริงกันแล้วเขาไม่เบียดเบียนคุณถ้าเขาไม่เบียดเบียนคุณไม่ขอเงินคุณไม่ขอผลประโยชน์คบได้แต่ถ้าใครมาเบียดเบียนขอเงินขอผลประโยชน์โอนเงินให้หน่อยอันนั้นอย่าไปคบตัดทิ้งออกจากชีวิตไปเลยนะประมาณนี้คนคนนี้มาดีเขาจะเข้าหาคุณแบบค่อยเป็นค่อยไปเขารักคุณสุดหัวใจเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณเขาชื่นชอบคุณรักคุณตั้งแต่แรกเห็นเพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยมีโอกาสเจอกันสักเท่าไหร่บางคนเจอกันจากการทำงานเสร็จพอทำงานเสร็จทำโปรเจกต์เสร็จก็แยกย้ายกันไปต่างคนต่างกลับบ้านต่างคนต่างกลับที่ทำงานตัวเองแบบนี้แล้วก็ยังไม่มีโอกาสเจอกันอีกนับจากนี้เป็นต้นไปมีโอกาสที่การงานจะชักนำพาให้เขาได้มีโอกาสหวนกลับมาเจอคุณอีกครั้งหรือแม้แต่ยังไม่มีงานใดไม่มีโปรเจกต์ใดอะไรมากมายแต่เขาจะใช้ connection ให้เป็นประโยชน์คุณกับเขามี connection ร่วมกันรู้จักกันแล้วมีเพื่อนร่วมกันแม้จะยังไม่สนิทกันแต่เขาอาจจะไหว้วานให้เพื่อนนัดคุณนัดพบคุณพบปะสังสรรค์แบบกลุ่มเป็นหมู่คณะแบบนี้ เริ่มต้นมาเนียนๆก่อนมาเป็นหมู่คณะก่อนเข้าทางเพื่อนก่อนเป็นไปได้หรือถ้าเขารู้จักผู้ใหญ่ของคุณเขาอาจจะขอร้องให้ผู้ใหญ่ช่วยก็เป็นไปได้นะครับคนนี้ไม่ธรรมดา นิสัยดีดูแล้วไม่รุ่มร่าม เข้าตามตรอกออกตามประตู แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป โอ้ ค่อยๆอดทนรอคอย7เหรียญการปลูกต้นรักใบนี้ในความหมายตีความได้หลายอย่างถ้าเป็นการงานการเงินแปลว่าการงานการเงินของคุณกำลังเจริญเติบโตก้าวหน้าด้วยดีใครอยากทำธุรกิจส่วนตัวสามารถทำได้แต่ถ้าตีความเรื่องความรักความสัมพันธ์แปลว่าคนคนนี้วางแผนปลูกต้นรักกับคุณตามภาพนี้เลยค่อยๆเจริญเติบโตค่อยๆงอกงามตามท้องเรื่องแบบนี้คนคนนี้ไม่รีบไม่ร้อนเขาเองก็ดูคุณอยู่ว่าคุณจะเข้ากับเขาได้มากแค่ไหนบางทีการประทับใจกันโอเคถูกอกถูกใจรูปร่างหน้าตานิสัยใจคอแต่ก็ยังไม่การันตีได้ว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเขาก็พิจารณาคุณอยู่ย้ำเลยว่าให้คุณใช้ชีวิตตามปกติเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่แล้วเขาจะยิ่งรักคุณมากขึ้นนี่ เอาซิเอาซิเอาซิ และเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปมาดูกันนะครับ นอกจากความรักความสัมพันธ์แล้วจะมีเรื่องดีๆอื่นๆให้ชื่นใจด้วยหรือไม่หรือไพ่อยากจะบอกอะไร โอ้ Hermit เป็นช่วงเวลาที่ดีย้ำเลยที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ให้เป็นตัวของตัวเอง และแบ่งเวลาส่วนหนึ่งอยู่ในความสงบด้วย The Hermit ไพ่ฤาษีออกมา ใช้ชีวิตให้มีความสุขสงบ ไม่หวือหวา ไม่ฉูดฉาด ไม่จี๊ดจ๊าดไปตามกระแสสังคมสมัยนี้มีอะไรมากมายเข้ามารบกวนจิตใจ อาจทำให้คุณเหนื่อยอ่อนได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวทำใจให้สงบเข้าไว้ ยิ่งใจสงบชีวิตยิ่งมีความสุขหลายท่านมี plan ปฏิบัติธรรมสามารถไปปฏิบัติธรรมได้ หรือแม้แต่การปฏิบัติธรรมที่บ้านทำใจสงบสงบอยู่ที่บ้าน รวมไปถึงการบวชในก็คือการ ฝึกจิตทำจิตให้คิดว่าตัวเองเป็นนักบวชโดยที่ไม่ต้องไปบวชจริงๆ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ใครถนัดแบบไหนทำได้ทั้งนั้น เอาเป็นว่าทำใจให้สงบด้วยวิธีใดก็แล้วแต่แล้วคุณจะยิ่งมีความสุข แล้วราศีกันก็เด่นนะใบนี้ The Hermit ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือคนที่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่ บอกแล้วให้ดูให้ตลอด มันไม่เฉพาะเรื่องความรัก ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ตลอดเวลา ต้นคลิปกลางคลิปท้ายคลิป หรือแม้แต่ตอนนี้เลย แม้แต่ตอนนี้เลย ราชินีดาบ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออยู่แน่นอน ทั้งคุณและเขามีผู้ใหญ่ที่เคารพร่วมกัน มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support อยู่เงียบๆ ดีไม่ดีผู้ใหญ่นี่แหละอาจจะอยากจับคู่ให้คุณกับเขาผู้ใหญ่แอบเชียร์อยู่เงียบๆ ท่านจะไม่แสดงออกอย่างออกนอกหน้าจนเกินไปนะครับ วางตัวดีๆ อ่อนน้อมถ่อมตน อยากได้อะไรจะสมหวัง ผู้ใหญ่ support ผู้ใหญ่สนับสนุนดีอยู่มากๆมาดูกันต่อนะครับ จะมีเหตุการณ์ดีๆใดๆเกิดขึ้นอีกหรือไม่อย่างไร ไพ่อยากบอกอะไร เขารักคุณสุดหัวใจ โอ้ เขารักคุณสุดหัวใจจริงๆ The High Priestess ราชินีพระจันทร์นักบวชหญิงใบนี้ ความสูงสุดความเรียกว่าความเป็นสุดยอดปรารถนาที่ใครสักคนจะได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีประมาณนี้ เขามองคุณสูงส่งมาก เขายกย่องคุณมาก คุณน่ารักคุณดูดีมีเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ คุณอาจจะถ่อมตัวว่าโอ๊ยฉันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย อันนั้นคุณมองตัวเอง เพราะคุณเคยชินกับตัวเอง แต่คนอื่นมองมาเขามองคุณเลิศเลอ perfect มากในสายตาเขาอ้าวอีกสักใบหนึ่งส่งท้ายนะครับ เขารักคุณสุดหัวใจ เหตุการณ์ดีๆใดๆจะมีสิ่งใดๆชื่นใจเกิดขึ้นหรือไม่ ส่งท้ายหนึ่งใบนะครับ โอ้โหอัศวินถือเหรียญยินดีด้วย ใบนี้ตีความได้2อย่างเป็นอย่างน้อยหนึ่งเลย การงานก็ดี การงานการเงินดีได้เงินเรื่อยๆ มีกินมีใช้ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนเงินเข้าตลอด และทำนายด้านความรักหมายความว่า คนคนนี้จะมามอบความจริงใจให้คุณ มามอบสิ่งดีๆให้คุณ บางคนอาจให้เป็นของขวัญที่จับต้องได้ หรือบางคนให้เป็นความสบายใจในรูปแบบกัลยาณมิตรแบบนี้ก็ได้ทั้งนั้น และทำนายเพิ่มเติมได้อีกด้วยว่า ถ้าคุณกับเขาเกี่ยวข้องการงานกันอยู่ คุณมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ดีๆร่วมกัน เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เติบโตไปด้วยกัน ทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักความสัมพันธ์ คู่นี้ดีมาก อย่าลืมว่าตอนแรกมี2ถ้วย แม้ว่าคุณกับเขายังไม่สนิทกัน แต่มีดวงมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ ถ้าต้องการ แต่ถ้าไม่ได้ครองคู่ก็จะเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรแท้อีกคนหนึ่งในชีวิตของคุณได้เลยนะครับ โอเค ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ